นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเรามาชมตะกร้อคลาสสิกนะครับ วัดพื้นกันนะครับชิงเงินรางวัล 5,000 บาทนะครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามแปรนะครับ จ่าแอ๊กนะครับเสื้อสีน้ำเงินนะครับเดินสายจากรามอินทรานะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเจ้าบ้านนะครับ เทิดปากน้ำนะครับคู่นี้เสิร์ฟแปรรับแปรข้ามแปรนะครับใช้แต่แปรล้วนๆนะครับ ชิงเงินรางวัลนะครับ 5,000 บาทนะครับฝั่งละ 5,000 นะครับ ตอนนี้สกอร์นะครับอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับท่านผู้ชมนะครับ สกอร์ตอนนี้ก็ 4-2 นะครับเจ้าเทิดปากน้ำขึ้นนำนะครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมที่เทิดน่าจะถนัดกว่านะครับเพราะว่าเทิดจีบ ขอซ้อมในเหลี่ยมนี้นะครับเสียนะครับ ก็ตอนนี้เป็น 5-2 นะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นช่องที่เปิดใหม่นะครับเพื่อการกีฬานะครับ นี่เราจะได้ชมนะครับเอาใจนะครับนักตะกร้อนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับตะกร้อเหลี่ยม เสิร์ฟแปรข้ามแปรนะครับ คือในเหลี่ยมนี้นะครับถ้าพื้น ไม่ได้ซ้อมในเหลี่ยมนี้มานะครับเล่นยากนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นเหลี่ยมที่เล่นยากมากๆนะครับ ไม่ข้ามนะครับ ครับตอนนี้สกอร์ครับ หน้าซ้ายครับเทิดปากน้ำเสิร์ฟมาครับจ่าแอ๊กนี่ก็ถือว่า ครับลงนะครับตรงนี้ครับ ก่อนนะครับ2-5ครับ คนในเกม12ไม่มีเดี่ยวนะครับ คือมาดูนะครับ จ่าแอ๊กกันนี้ก็ถือว่าเป็นเหลี่ยมที่จ่าแอ๊กเป็นรองนะครับแต่วัดกำลังนะครับน่าจะดีกว่าเทิดนะครับ แต่จังหวะเทิดนี้เคยเล่นมาก่อนนะครับ ความเก่านะครับคือมาดูว่าสดกับเก่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ โอ้โห นะครับก็5-2ครับ ครับตอนนี้ สกอร์นี้ครับ5-2เสิร์ฟเทิดปากน้ำเสิร์ฟมาครับ จ่าแอ๊กโยงหลังเทิดแปรสวนลูกนี้ออกนะครับ ตอนนี้2-5ครับ คือลูกโต้ของเทิดปากน้ำนะครับค่อนข้างจังหวะดีกว่านะครับ เทิดนี่ล่าสุดนะครับก็พ่ายแพ้ต่อ นะครับสารวัตรต้นสมพรนะครับ ในเหลี่ยมนี้แหละครับเหลี่ยมที่วัดแปรนี่แหละครับเสิร์ฟแปรข้ามแปรนะครับ พี่ต้นสมพรนี่ไวมากครับดูครับลูกนี้ออกนะครับเป็น3-5ครับ ก็นะครับตอนนี้เป็น3-5ครับ โดนเกี่ยวครับยกขึ้นมาครับ โอ้โหไปหลัง นี่ครับ จังหวะนะครับนี่ครับ กำลังดี ก็จริงนะครับแต่จังหวะของเทิดน่าจะดีกว่านะครับ แต่เทิดช่วงนี้อ้วนนะครับ อวบมากนะครับ5-3ครับ หน้าขวาหยอดนะครับ คือจังหวะเทิดโอ้ลูกนี้ออกครับ เป็นแต้มของเทิดปากน้ำนะครับเป็น6-3นะครับ ครับ คือนักกีฬาเปลี่ยนแดนนะครับจะได้เห็นหน้าค่าตาเจ้าเทิดบ้างนะครับตัวนี้อวบมากครับดูครับ เดินสปะสเปกนะครับเทิด นะครับบอกว่าต้องดูหน้าตานะครับ3-6นะครับ6-3ครับ หน้าขวาโอ้โหลูกนี้ครับเทิดยังอยู่ครับ ดูครับ ไม่ข้ามนะครับ คือจังหวะดีนะครับเจ้าเทิดนะครับแต่ว่า จ่าแอ๊กนี้กำลังความสดแข็งแรงแกดีนะครับ แต่ความเก๋านี้ที่ต้องเห็นอยู่ที่เทิดจริงๆนะครับ3-6ครับ หน้าซ้ายไปแล้วครับไปแล้วครับ นะครับนี่ครับ เป็น4-6ครับ นะครับ ครับตอนนี้สกอร์ครับเป็น4-6ไล่มานะครับสูสี ครับ หน้าซ้ายครับหยอด แต่แอ๊กก็พยายามนะครับพยายามที่จะตื้อให้เทิดหมดเหมือนกันนะครับ ไปครับเทิดยังไงครับยังอยู่ครับ หน้าซ้าย1 2ตัดลูกนี้ไม่ตัดนะครับแทงมาเลยครับ โอ้โหไปหลังครับนี่เทิดนี่นะครับจังหวะดีครับ คือเทิดเล่นมาก่อนครับ เทิดเล่นมาก่อน แล้วก็แพ้ พี่ต้นสมพรนะฮะใจสิงหนค่ะทีมชาติไทยนะครับ แพ้ความ แพ้ความไวของพี่ต้นสมพร
เร็ว
ไวยิบหาย
แข็งแรงพร้อม ผู้ใดแพ้
กำลัง
กำลังเลยมองพี่เธอเป็นเร็วแห้งนะเอ้ยพี่เอ้ ต้นเป็นเร็วแห้ง
แยกร่างได้หมดแล้ว ครับ นะครับตอนนี้ก็ครับ6 ต้อง6-4นะครับต้องดูกันยาวๆนะครับ กำลังของเทิดนี้ก็มีอาการอยู่นะฮะก็เหนื่อยครับเทิด แต่จ่าเอ็กนี่แรงดีครับ ตรงนี้ออกนะครับเห็นไหมคือต้องลุ้นยาวๆนะครับคือกำลังก็มีส่วนนะครับเจ้าเทิดนะครับ ถึงจะเก๋าในเหลี่ยมนี้ก็จริงนะครับแต่กำลังพี่จ่าเอ็กนะครับกำลังดีมากๆครับ ก็ครับตอนนี้4-6ยังอยู่ครับ ไปหลังครับ นี่ครับ คือเทิดหลอกหน้าเท้าได้ดีนะครับ กำลังดีกว่านะครับแต่ก็ความเก๋าก็ยังอยู่ที่เทิดนะครับเหลี่ยมนะครับ6-4ครับ ตัวนี้ก็ยังไม่รู้ผลนะครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัลนะครับ ฝั่งละ 5,000 บาทนะครับ ไปครับเทิดนะครับ จ่าแอ๊กยังอยู่ครับ ไปแล้วเทิดสะบัดสเปะนะครับเห็นไหมครับ <laughs> ขาเริ่มมีกำลังแล้วครับนี่ครับคือเทิดช่วงนี้อวบนะครับอวบมากๆครับ นะครับ เราต้องดูกันยาวๆนะครับ ในเหลี่ยมนี้ครับ แต่ก่อนครับตอนนี้4-6ครับ หน้าขวาครับ ยกขึ้นมาครับ เข้าตัวครับอัดตัวไปเลยครับนี่ดูครับ เหลี่ยมนี่ครับเป็นแต้มนะครับ5-6นะครับ คือเราต้องดูยาวๆนะครับไม่ได้ว่ากินจ่ายง่ายๆนะครับ ถ้าแก ตื้อไว้นี่ครับโอ้โหนะครับเทิดนี้ต้องขอน้ำตลอดนะฮะน้ำเย็นตลอดนะฮะไม่งั้นไปไม่รอดครับ นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เทิดปากน้ำนะครับ วันนี้มาในชุดสีขาวนะครับจ่ายก็สีน้ำเงินนะครับแขนกุดนะครับ ความพร้อมนะครับก็ ไม่ต่างกันนะครับ เพราะเหลี่ยมนี้คือจ่ายดูลงสนามนะครับ เป็นรองนะครับราคาเป็นรอง นะครับ เงินรางวัลนี้ฝั่งเทิดนี้ขอเพิ่มนะฮะ ครับ ไปหลังครับ ยกขึ้นมา ไปนะครับ พยายาม FC ฝั่งจ่าแอกบอกว่าให้ตื้อไว้นะครับ อาศัยกำลังของเทิด นะครับนี่ครับจ่าแอก ไปครับ ยังอยู่หน้าขวา ยังอยู่ครับ ยังไม่หมดนะครับ โอ้โหยังอยู่ครับ นี่ครับไวมากครับจ่าแอกครับ โอ้โห โอ้โห แน่นนะครับ กำลังครับจ่าแอกนี่ครับ ยืนได้แข็งแรงมากครับ ไม่หลงครับ พยายามเรียนรู้กันครับไปแล้วครับเทิดปากน้ำครับ6 เท่าครับ ตีเสมอครับกำลังนะครับ มีผลนะครับกำลังครับ แต่ในเหลี่ยมนี่คือเทิดเหลี่ยมที่ค่อนข้างเล่นมาก่อนนะครับแล้วก็ความเก๋าอยู่ที่เทิดก็จริงนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่า กำลังนี้ชัดเจนมากนะครับ ครับจ่าแข็งแรงจริงครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผ่านช่อง YouTube นะครับ FC เทพโยนะครับขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเราจะได้ นะครับถ่ายคลิปวิดีโอนะครับตะกร้อ เซปักตะกร้อไทยแลนด์นะครับให้ได้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับตอนนี้สกอร์ครับ6 เท่านะครับเกม12ไม่มีเดี่ยวนะครับ ดูกันยาวๆนะครับ เป็นตะกร้อคลาสสิกนะครับ ไม่มีลูกทำ ห้ามหันกันนะครับวัดที่พื้นแล้วก็กำลังนะ ใครที่ไม่พื้นไม่ดีนะครับโอ้โหนะครับ มานะครับ หน้าสายมาแล้วครับ เทิดปากน้ำนี่ครับจ่าแฮก แข็งแรงมากครับ มาดูครับ ก็ยังอยู่ครับจ่าแฮกแข็งแรงจริงครับ นี่ครับแข็งแรงครับ โอ้แข็งแรงมากครับ เทิดนี้ต้อง พยายามเบรกเกมแน่นอนนะครับถ้า <laughs> ลูกนี้ตกพื้นนะฮะ ไปแล้วครับ หน้าซ้ายครับ มาครับยังอยู่ครับ ลูกแข็งแรงนะครับ คือเราต้องถ้าเราเป็นตะกร้อเดี่ยวจริงๆนะครับเราต้องชื่นชมนะครับว่า คือจังหวะและทุกทั้งสองท่านนะครับ นักกีฬาทั้งสองท่านนี้แข็งแรงมากนะครับ
ถ้าป๊อกเดียวเนี่ยผมขอไม่ตัดสินนะ
นะครับ
ให้ไปนั่งดูผมก็ต้องไปนั่งแบบผม ไม่เชี่ยนเนี่ยไปเนี่ยมา ผมเวียนหัวเนี่ย ขนาดผมลงไปยืนไม่เป็น
นะครับตอนนี้สกอร์นะครับสูสีนะครับ เทิดเกมยังเทิดเกมเท่าไหร่เพื่อน เกมเท่าไหร่12บ่ เกม13นะครับเจ้าเทิดก็ นะครับผมให้ดูนะครับเจ้าเทิดนะครับไม่ไหวนะครับนี่ครับ แล้วก็เทิดไม่ไหวครับ
ถ้าสมมตินักกีฬายอมกันนี่ยกเลิกได้แล้วก็จ่ายค่ากรรมการไปเนาะ
นะครับส่วนจ่าแอ็กนี่ก็ยังยืนพื้นนะครับมีอาการนิดหน่อยนะครับแต่เทิดนี่หนักนะครับ ผมซูมให้ดูหน้าตานะครับโทษทีนะครับให้ดูจ่าแอ็กนะครับนี่ครับ ก็ยังพร้อมนะครับจ่าแอ็กนะครับ ไม่เบรกเกมด้วยนะครับ แต่เทิดนี่ไปหมดแล้วครับเทิด นะครับเรามาชมกันต่อนะครับสกอร์ตอนนี้6เท่าครับ ครับสกอร์ตอนนี้6เท่าเทิดปากน้ำได้เสิร์ฟนะครับ เกม13ไม่มีเดียวครับ กำลังแข็งแรงครับ โต้ไปโต้มานะครับคล้ายๆกับ เทนนิสนะครับ แต่เป็นเสน่ห์ของเซปักตะกร้อนะครับสายเถื่อนนะ ดูครับ หน้าซ้ายครับโอ้ดูครับจ่าแอ็กไปแล้วครับ ไม่รอด ยังอยู่ครับเดินอ้อมเสานะครับวิ่งอ้อมเสาครับคือแกไวมากนะครับจ่าแอ็กครับ แต่ว่าจังหวะแกยังเป็นรองเทิดนะฮะ ไปครับ นะครับ โอ้โหลูกนี้ออกนะครับ เทิดนี่จะมองไปที่กรรมการนะครับออกหรือลงนะเทิดหน้ามืดไปหมดแล้วครับเจ้าเทิดนะครับ <laughs> ครับตอนนี้สกอร์6เท่าครับ ดูลูกเสิร์ฟของจ่าแอ็กนะครับลูกนี้ไปครับเทิด ไม่ข้ามนะครับ7-6นี่ครับเป็นแต้มของจ่าแอ็กนะครับ ความพยายามนะครับแล้วก็ความแข็งแรงนะครับ ถ้าเสิร์ฟไม่กินนี่ก็กำลังวัดกันแล้วนะครับตอนนี้7-6ครับ โยงหลังครับ ออกนะครับ ลูกนี้ออกนะครับ นี่ครับผมพยายามให้เห็นเส้นหลังด้วยนะครับ ครับตอนนี้6-7ครับ เปิดนะครับเทิดปากน้ำนะครับ จ่าแอ๊กครับยังอยู่ครับยกขึ้นมา ผู้ยอดนะครับไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของเทิดนะครับ ได้มา1แต้มนะครับตีเสมอเป็น7เท่านะครับ ตอนนี้สกอร์7เท่าเกม13นะครับคือมันอยู่ที่จังหวะนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เจ้าเทิดก็นี่ก็เบรกเกมบ่อยนะฮะ กำลังนะครับ ต้องพยายามเบรกเกมไว้นะครับ ถ้าเล่นต่อเนื่องนะครับก็โอกาสที่จะ พลาดเยอะกว่าจ่าแอ๊กเหมือนกันนะครับเพราะกำลังตกนะครับ ครับ ครับตอนนี้สกอร์7 เท่าครับ ไปครับ ขึ้นมา หยอดซ้ายนะครับนี่ครับจังหวะหลอก หยอดข้ามหลังครับไปครับเทิดไปแล้วครับ นะครับสกอร์ตอนนี้7 เท่านะครับกำลังไปหมดแล้วครับ นี่ครับเทิดนะครับต้องเดินอ้อมนะครับหากินน้ำอีกนะไม่ไหวครับเจ้าเทิดนะครับ คือต้องดูกันยาวๆจริงๆครับว่าในเหลี่ยมนี้ครับ ถ้าเสิร์ฟไม่กินจ่าแอ๊กนะครับและอีกอย่างนะครับจ่าแอ๊กจับทาง ได้นะครับเทิดนี่กำลังนี่จะเป็นรองชัดเจนเลยนะครับ ครับเดินลงไปสนามนะครับเบรกบ่อยไม่ได้ครับจ่าแอ๊กก็ไม่ค่อยได้เบรกนะครับ ไม่เอาเปรียบกันนะฮะ เบรกได้ครับ หน้าซ้าย จ่าแอ๊ก ดูครับจ่าแอ๊กไวมากครับ ไปซ้ายเทิด ไปครับเทิดไปไหนครับ ไปครับยังอยู่ซ้ายขวาแน่นจริงๆครับ เทิดนะครับต้องเบรกเหมือนกันนะครับเทิดไม่เร่งครับ พยายามที่จะปิดเกมไม่ได้นะครับเทิดครับ มาครับ ไม่ออกนะครับยังอยู่ครับ โอ้โหยังอยู่ลงโอ้โหลูกนี้ เป็นหลังเท้านะครับ โอ้โห เป็นหลังเท้าครับ ตอนนี้เทิดนะครับอาการนะครับ ครับนะครับตอนนี้สกอร์ครับ7 เท่านะครับเกม13ไม่มีเดียวนะครับ สกอร์อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ สกอร์7-7นะครับ หยอดนะครับเจ้าเทิดนี่โอ้โหเนียนครับกำลังขามีส่วนนะครับ หยอดโอ้โหเจ้าเทิด โอ้เสียดายครับเป็น8-7นะครับ นี่เทิดขึ้นนำนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ8-7นะครับ จังหวะของเทิดนะครับหลอกดีกว่านะครับก็ยังมีความเก๋านะครับ แต่กำลังนะครับจ่าแอ๊กต้องพยายามตื้อให้อยู่นะครับ พยายาม ถือให้เทิดหมดอย่างเดียวนะฮะ นี่ครับต้องพยายามอย่างนี้ครับไม่ต้องเหลี่ยมมากครับ ตัดสินใจนะครับลูกนี้นี่ครับเป็นแต้มนี่ครับเห็นไหมฮะ9-7นะครับ นะครับตอนนี้ทีมงานของจ่าแอ๊กนะครับ เริ่มนะฮะอยากออกตัวแล้วนะครับเพราะว่า คือห่าง2แต้มนี่คือทุกแต้มมีค่ามากนะครับในเหลี่ยมนี้ฮะ เพราะฉะนั้นนะครับคือ ถ้าจะเล่นในเหลี่ยมนี้ได้จริงๆนะครับต้องพื้นล้วนๆนะฮะ นะครับถ้าเวทประมาณน้องคอปบางพีหรือว่าปีศาจตะกร้อนะครับในเหลี่ยมนี้คือลูกเสิร์ฟก็ยังรับยากแล้วนะครับ อันนี้คือเวทใกล้เคียงกันนะครับ หยอดหน้าซ้ายไปครับ เป็น10-7นะครับนะครับช่วงท้ายเกมนะครับ ก็ ความเก๋าก็ยังมีนะครับเถิด ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ10-7หน้าซ้ายไปครับ นี่ครับลูกนี้สวยงามครับลูกนี้ลงครับ นะครับ10-7นะครับ ชัดเจนนะครับ เหมือนจะหลอกหยอดนะครับแต่ตัดข้ามหัวไปเลยครับเจ้าเทิดนะครับ เก๋านะครับ ดูครับข้ามอีกแล้วครับ จ่าแอ๊กนี้ต้องมอง ระแวงหยอดด้วยนะฮะ ยังอยู่ครับ หน้าซ้ายครับนี่จ่าแอ๊กครับ ไม่ข้ามนะครับนี่ครับคือแกพยายามที่จะตัดเหลี่ยมหยอดเหมือนกันนะครับแต่ลูกไม่ข้ามนะครับจ่าแอ๊กครับ นะครับ ตอนนี้เงินรางวัลนะครับก็อยู่ ที่เทิดปากน้ำนะครับ ค่อนข้างจะเป็นต่อนะครับช่วงนี้ ครับเทิดก็พยายามที่จะเบรกเกมนะครับคือกำลังเทิดนี้ก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมลงสนามนี้เป็นต่อเหมือน จะชนะสบายๆนะครับแต่เล่นไปแล้วคือจ่าแอ๊กแกดีนะครับดีเกินมาตรฐานนะครับ เพราะเธอนี่ปะทะกับทีมงาน ของสารวัตรนะครับต้นสมพรมาแล้วครับอดีตทีมชาติไทยนะ ผืนนี้ต้องบอกนะครับผู้เสิร์ฟดีครับ นะครับ ลูกนี้ออกครับ11-7นะครับ เหลือแค่2แต้มนะครับจะคว้าเงินรางวัลนะครับ ความเก๋าก็ยังมีเถิดนะครับ จ่าแอ๊กก็พยายามเรียนรู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหลี่ยมนี้แกไม่ถนัดนะครับ แกแค่อยากลองนะครับว่า เทิดปากน้ำเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมเทิดนะครับ แกจะวัดความเก๋า นะครับ ก็เหมือนเรียนรู้เหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นแต้มของเทิดนะครับ12-7นะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคู่นี้ครับ ไม่เดือเกมครับ จ่าแอ๊กก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับในเหลี่ยมนี้ครับ โยกไปโยกมาครับนี่ครับ เสิร์ฟให้เล่นง่ายๆครับแล้วก็ถือไปเรื่อยๆครับ ครับเทิดปากน้ำ หน้าซ้ายเทิดยังอยู่ครับ โอ้ย ยังอยู่ครับ โอ้ไม่ข้ามนะครับนี่ครับ โอกาสที่จะ เป็นแต้มนะครับก็มีนะครับแต่ว่าเทิดเลือกที่จะตัดหยอดนะครับ คือกำลังมันไม่ไหวแล้วนะครับมันก็ต้องพยายามวัด นะครับตัดหยอดนะครับ แต่ถ้าโยงไปอีกครับจ่าแอ๊กก็ต้องโต้กลับมาอีกนะครับอาศัยว่าได้ไม่ได้ก็ต้องเบรกไว้ก่อนนะครับ ขอน้ำสักขวดนะครับเทิดปากน้ำ ครับทักทายทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผ่าน Facebook เทพโยแล้วก็ช่องเพจนะครับเทพโยคัมภีร์ตะกร้อนะครับขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามและกด Subscribe นะครับ ครับตอนนี้สกอร์7-12นะครับจ่าแอ๊กตามอยู่5แต้มนะครับ7-12ครับ ครับชมกันต่อนะครับ7-12ไปแล้วครับเทิดปากน้ำนะครับ8-12ครับ ไปแล้วครับเทิดปากน้ำครับ กำลังของเทิดนะครับผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าจ่าแอ๊กได้ซ้อมมาใหม่นะครับโอกาสที่จะพัฒนาโอกาสที่จะชนะเทิดก็มีสูงนะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่จ่าแอ๊กนะครับ ซ้อมในเหลี่ยมนี้ครับปกติก็พื้นดีนะครับแต่เสียแต่ไม่ได้ซ้อมมาในเหลี่ยมนี้ครับ นะครับ ครับตอนนี้8-12ครับ หน้าขวาโอ้ลูกนี้ออกครับ12-8นะครับ เหลือแค่แต้มเดียว ยังปิดสกอร์ไม่ได้นะครับสำหรับเทิดปากน้ำนะครับ
เร็วๆอย่าไปขวางเทิดเร็วๆเร็วๆหมดเลย แบ่งเทิดกินหน่อยดิ
ครับ12-8โดยจะเทิดเสิร์ฟนะผมไม่ข้ามนะครับคือพยายามที่จะไม่เล่นตื้อนะครับ คือพยายามไม่เล่นลูกโต้นะครับคือจะวัดลูกเสิร์ฟแล้วเกมไปเลยนะครับไม่เกมนะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ กับ8-12หน้าซ้าย หยอดนะครับไม่แน่นะครับจ่าแอ๊ก คือเสิร์ฟไม่กินอยู่แล้วครับ อยู่ครับ โอ้โห กำลัง คือว่ายังเหลี่ยมดีอยู่เหมือนเดิมนะฮะเทิดปากน้ำนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ลูกเสิร์ฟนะครับ 12-8 หยอดครับ แต้มเลยหรือเปล่าครับ โอ้เกมครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผลจ่าแอ๊กเอาชนะ เทิดปากน้ำเอาชนะจ่าแอ๊กไปนะครับ 12-13-8 นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ